สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มาถึงขั้นตอนการวางผ้าของเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะ เรามีผ้าหน้าหกสิบนิ้ว ซื้อมาไว้นานแล้ว ซื้อมาสองเมตร แต่จริงๆใช้เมตรยี่สิบก็พอสำหรับเสื้อแขนยาว เราจะพับริมผ้าอย่างนี้นะ พับริมผ้าทบกันอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นผ้าหน้ากว้าง หน้ากว้างคือหน้าหกสิบ ถ้าเป็นหน้าแคบๆหน้าสี่สิบห้าก็จะวางอีกแบบหนึ่ง ตรงด้านหลังที่เรารอยต่อนี้เราก็ตัดออกไว้ก่อนนะคะ หน้ากว้างอย่างนี้วางสบายค่ะ วัดจากริมกระดาษ เอ้ย ริม ริมผ้าเข้ามา สองนิ้ว จริงๆใช้สาบเล็กๆก็จะใช้นิ้วครึ่งก็ได้ ตัวนี้ใช้สองนิ้ว พอเราติดเข็มหมุดทั่วแล้วเราก็มาวางชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังเราจะวางทบตรงกลางหลังนี้ให้สุดผ้าเลยก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เราจะใช้จีบกลางหลังนะคะ แล้วก็เผื่อจีบเข้ามานิ้วครึ่ง เอาไว้เป็นจีบทวิตอยู่ข้างหลัง เส้นนี้เราจะวางให้ตรงนะคะ เราก็ติดเข็มหมุดให้ทั่วๆเลย ติดเยอะๆ มันจะได้ไม่ดิ้นหนี พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ จะมาตัดกัน ตรงข้างหน้า ตรงสาบข้างหน้ามันจะ จะต้องพับก่อน ก่อนที่จะตัดนะคะ พับอย่างนี้ แล้วถึงค่อยตัด ปลายของสาบจะได้ไม่แหว่งหาย ถ้าเราตัดตรงปั๊บ ตรงนี้มันจะแหว่งหาย เราต้องตัดโค้งขึ้นนะคะ เราก็มาพับ ลงไว้แล้วก็ตัดเลยค่ะ ครึ่งนิ้วตลอดทุก ทุกด้านของตัว ครึ่งนิ้วนะคะ เราจะเย็บโดยที่กะว่าครึ่งนิ้วก็ได้ ไม่ต้องกลิ้งรอย หรือเราจะกลิ้งรอยก็ได้ค่ะ มือใหม่ก็แนะนำให้กลิ้งรอยนั่นแหละ ครึ่งนิ้วโดยรอบ ชายนี้เราก็ครึ่งนิ้วเหมือนกัน เพราะเราเย็บเล็ก ตะเข็บข้างเราก็เป็นตะเข็บคู่เลย ต้องเท่ากันทั่วๆตัวนะคะ ชิ้นหลังก็เหมือนกัน ชิ้นหลังก็ครึ่งนิ้วเท่ากับข้างหน้าเหมือนกัน เราจะเป็นตะเข็บคู่หมดนะคะไม่ได้แบบตะเข็บตรงไหนเลยเพราะว่าเป็นเสื้อตัวหลวมอยู่แล้ว ตรงนี้มันไม่เสมอเราก็ตัดให้เสมอ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเสร็จเราก็มาวางชิ้นแขนเราจะตัดตั้งแต่ชิ้นใหญ่ลงไปหาเล็กนะคะ ตรงนี้เราก็จะวัดจากกลางแขน ไปถึงริมผ้า พอเราวางได้แล้ววัดจากกลางแขนไปถึงริมผ้าแล้วก็วัดปลายแขนด้วยนะคะให้มันเท่ากันเราจะได้เส้นตรง เพราะว่าผ้าชิ้นนี้ก็จะมีลายลายทางด้วยนะคะ ผ้าพื้นอย่างผ้าพื้นหรือว่าผ้าลายดอกก็ยังธรรมดาแบบพอได้แต่อันนี้เป็นลายทางต้อง วางให้ตรงนะคะ ตัดครึ่งนิ้วเหมือนกัน โดยรอบ เราจะเป็นตะเข็บคู่ ตอนเวลาเราเย็บเราก็จะไปโค้งคู่เลย พอเราได้แขนแล้ว พับเก็บไว้แล้วเราก็ไปดูชิ้นส่วนอื่นต่อนะคะ ชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ก็จะมีขอบแขนกับคอ แล้วก็แผ่นหลังด้วย คอนี้เป็นตรงตรงปกบนนะคะเราจะตัดสองชิ้นใช้ผ้าตัวตัดสองชิ้น ตัดสองชิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีผ้าแก้วอีกสองอีกอีกหนึ่งชิ้นผ้าตัวตัดสองชิ้นผ้าแก้วหนึ่งชิ้น ฐานล่างเหมือนกันนะคะฐานปกเสื้อเราก็จะตัดสองชิ้น เป็นผ้าตัวสองชิ้นเป็นผ้า แข็งหนึ่งชิ้น ตอนนี้เราตัดผ้าตัวไปก่อน ส่วนขอบแขนเราตัดสองคู่นะคะสองคู่ ตรงปกเราตัดสองชิ้นคือหนึ่งคู่แต่ว่าตรงแขนนี่เราตัดสองคู่เพราะว่าเราใช้สองแขนไง ตรงนี้เราจะตัดเผื่อๆหน่อยก็ได้นะคะความกว้างเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจียนออกทีหลังได้ ถ้าเราตัดเล็กเกินไปมันจะพอดีเกินไปมันจะเย็บยาก มันจะต้องมาระวัง เราก็ตัดให้มันกว้างๆไว้นิดนึง อันนี้คือปกบนแล้วก็ ฐานปกล่าง แล้วก็ตัดเผื่อๆให้มันวางง่ายเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปวางผ้าแข็งวางผ้าแก้วผ้าแก้วคือผ้าแก้วลักกี้นะคะ ถ้า ถ้าเรา ยังไม่มีเราเวลาเราไปซื้อเราก็จะบอกเขาว่าผ้าแก้วลักกี้ที่ทำปก ส่วนที่ร้าน CHANEE wedding ก็ไม่มีตัวนั้นแล้ว เพราะว่าไม่ได้ทำมา นานและเป็นสิบปี ทำชุดแต่งงานก็จะไม่ได้ใช้ไง ตรงนี้พอเราตัดสองคู่เราก็จะได้สองชิ้น ขวาหนึ่งชิ้น แล้วก็ซ้ายหนึ่งชิ้น เราจะใช้ทบคู่ เราจะใช้ทบอย่างนี้ ใช้ทบเอา เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปต่อนะคะ เรามีรอยตรงนี้ รอยผ่า เราจะต้องทำสาบขึ้นมา ตัวนี้เราผ่าไว้สี่นิ้ว รวมตรงปลายที่เราเหลือครึ่งนิ้ว แล้วก็สี่นิ้วครึ่ง อย่างน้อยสี่นิ้วครึ่ง เราจะตัดยาวๆไว้หน่อย สักห้านิ้วก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปตัดออกทีหลังได้ ยาวไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร ตรงนี้เราจะหนีบเข้าไปในช่องเล็ก ช่องที่เราทำเหมือน เหมือนเราทำโปโลอย่างนั้นนะคะ จะเจาะแบบโปโลน่ะ ทำแบบเดียวกันเลย ตรงนี้เป็นชิ้นเล็กนะคะ ชิ้นสั้น จะพอดีเท่ากับจุด สี่นิ้วครึ่ง ห้านิ้วนี่แหละ เราก็จะมีชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ก็จะยาวเหนือขึ้นมาอีก ยาวเหนือจากจุดขึ้นมาหน่อยนึง จุดนี้มันสี่นิ้วใช่ไหม แล้วก็สักห้าหกนิ้ว ก็ไม่เป็นไร เราตัดสองชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กก็ตัดสองชิ้น ชิ้นใหญ่นี่ก็ตัดสองชิ้น ผ้านี่คือผ้าที่ทบกันอยู่ ตอนที่เราทำเสื้อ แล้วมันก็จะมีเศษที่ทบกันอยู่ เลยจุดขึ้นมานิดนึง นิ้ว นิ้วครึ่ง สองนิ้วแล้วแต่ เราก็ตัดเผื่อๆไว้ยาวหน่อยไม่เป็นไร แล้วเราก็กลิ้งรอย กลิ้งรอยไว้เวลาผ่าจะได้ไม่ผิดเพี้ยน ตรงนี้เป็นจีบนะคะ จีบแล้วก็ต้องกลิ้งรอยไว้ จะได้จีบได้ สองแขนจะได้จีบได้เท่ากัน ถ้าเรามือใหม่เราจะกลิ้งรอบนะคะ แต่ว่าถ้าชำนาญแล้วบางคนก็ไม่กลิ้งรอบ ใช้กะนิ้วครึ่งนิ้วไปเลย แล้วเราก็ กลิ้งรอยให้ทั่ว แผ่นหลังแผ่นหน้า ตรงนี้เราก็ทำจุดมาร์กไว้นะคะ เวลาเย็บเราก็จะเย็บ เย็บกดไว้แล้วเราก็จะทำ จะทำจีบ จีบทวิตตรงนี้ กลางหลัง ทีนี้เราก็กิ้งเสร็จแล้ว เรากิ้งได้รอบเราก็มาดูกัน ถ้าเราเย็บตรงนี้ ถ้าเราเย็บตรงกลางหลังไว้หน่อยนึง เราก็จะได้จีบทวิต อย่างนี้ เราจะแบนข้างบนอย่างนี้ หรือว่าเราจะเป็นทวิต ทวิตที่มัน เป็นบุ๋มๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจับจีบไปฝั่งไหน ทีนี้ชิ้นหน้าเราก็มากลิ้งตรงริมกระดาษนะคะ เราไม่ได้กลิ้งตรง รอยกระดุมนั่นเรากลิ้งที่ริมกระดาษเลย กลิ้งไปโดยรอบเลยนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ชิ้นหลังเราลืมเมื่อกี้ แนวทางยาวนะคะ ผ้าทางยาวทางนี้ เราก็ลายมันก็จะขวางอยู่ตรงไหล่ข้างบน ตรงข้างหลังบานหลังน่ะ มันจะเป็นลายขวางอยู่ สองชิ้นตรงนี้สองชั้น ข้างล่างอีกสองชั้นก็เท่ากับเป็นสองชิ้น ทบตรงสันหลังนี่ กลางหลัง สันทบไว้ตรงกลางหลัง แล้วก็ติดเข็มหมุดให้ทั่วทั่ว แล้วเราก็ตัดเลยจ้า เหมือนเดิม ตรงนี้เราต้องโง้งขึ้นหน่อยนึงนะคะ ตรงรอบคอเราต้องตีโค้งขึ้นมานี่ ไม่ใช่ตัดตรงมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะแหว่งหายเวลาเย็บ ครึ่งนิ้วโดยรอบ พอรอบได้แล้ว ตรงนี้เราก็เจียนให้มันเสมอเสมอสักหน่อย ทีนี้เราก็มากลิ้ง มันมีสองชั้นเราก็ต้องกลิ้งอันนี้สองชั้นเหมือนกัน ใส่คาร์บอนเข้าไปสองชั้น หรือถ้าใครไม่ถนัดอย่างนี้ก็ตัดทีละชิ้นก็ได้ ทีนี้เราก็ได้แล้ว เราจะมีกลางหลังด้วยนะ ตรงทบ กลางหลังเราก็ ทำอะไรไว้อะเราก็ต้อง คลิปไว้นิดนึง มุมเล็กๆนะ อย่าคลิปเยอะ มุมเล็กๆไว้นิดนึง แล้วก็ตรงกลางคอเหมือนกัน มันก็จะเป็นกึ่งกลางไง นะเรากางออกมางี้มันก็จะเป็นกึ่งกลาง มีจุดมาร์คให้เรารู้ ทีนี้ปก และข้อมือที่เราตัดผ้าไว้ เราก็จะมาตัดผ้าแข็ง ตัดอย่างละหนึ่ง ปกมาตัดอย่างละหนึ่งชิ้น เราเอาผ้าแข็งก่อน ผ้าแข็งที่ทำขอบอย่างบางนะ หนามากเดี๋ยวมันจะแข็งมากจนเกินไป เราตัดชั้นเดียวนะคะ ผ้าแข็งที่ทำขอบแต่ว่าอย่างบาง มันจะมีอย่างแข็งกับอย่างนิ่ม เราใช้อย่างบางอย่างนิ่ม หรือถ้าไม่อยากได้แข็งมากเราใช้ผ้าแก้วลักกี้เลยก็ได้ แล้วเราก็ตัดริมล่างเนี่ยให้เสมอกับแพทเทิร์นเลย พอดีพอดีกับแพทเทิร์นเลย แล้วเราก็ มีกึ่งกลาง ตรงนี้ตรงมุมที่เข้าปกนะคะ มันจะมีมุมที่ปกด้านบนมาชนกันพอดีนะ สองมุม ตรงข้างบนนี้เราตัดให้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียด เหนือจากแพทเทิร์นขึ้นมาหนึ่งกระเบียด แล้วเราก็คลิปตรงปลายไว้สองข้าง เราก็ขีดให้เท่า แพทเทิร์นเราอยู่ตรงนี้เราก็ขีดไป จะใช้กิ้งรอยก็ได้ แต่ว่า ขี้เกียจไง ใช้ขีดเลย เราจะมีจุดกึ่งกลางด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแผ่นฐานปก ก็จะใช้คู่กับ ผ้าตัวสองชิ้น ผ้าแข็งหนึ่งชิ้น อันนี้ก็จะเป็นขอบข้อมือ ขอบข้อมือจะแข็งเท่ากับฐานปกนะคะ มีความยาวตัดสองชิ้นได้อยู่ ตัดสองชิ้นตรงข้อมือ เราใช้พับเอาเลยนะคะ เพราะว่ามันผืนใหญ่ไง ขี้เกียจกางออกก็เลย ตัดแหว่งออกมาแล้วก็พับมา แล้วเราก็ตัด ตรงนี้เราจะตัดเผื่อสามด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งจะตัดพอดีกับแพทเทิร์น แล้วเราก็กลิ้งรอยสามด้านเลย ตรงที่มีตะเข็บนี่เรากลิ้งรอยสามด้าน ตรงนี้ นี้ นี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราจะตัดพอดีกับแพทเทิร์นนะคะ อันนี้คือปกข้อมือ ข้อมือใช้ สองชิ้น หนึ่งชิ้น แล้วก็มาวางกับแผ่นใหญ่ๆนี่ทบตรงกลางเลยค่ะ ทบอย่างนี้เลย สันทบอย่างนี้เลย ทีนี้ข้อมือก็เสร็จแล้ว เราก็ได้ข้อมือแล้ว ทีนี้มาทำปกบน อันนี้มันแข็งเกินไป มันใช้ทำฐานกับข้อมือเท่านั้น เราจะต้องใช้ ตัวนี้ผ้าตัวนี้สองชิ้น แล้วก็ผ้าลักกี้หนึ่งชิ้น ทางร้าน CHANEE wedding จะไม่มีผ้าแก้วลักกี้นะคะ ก็เลยเอาผ้าต่วนมาทำตัวอย่างให้ดูผ้าต่วนแข็ง ปกติแล้วรีด รีดกาว จะใช้แบบรีดกาวก็พอ เพราะไม่อยากให้มันแข็ง ถ้าทำให้มันเป็นแบบมาตรฐานมันต้องใช้ผ้าแก้วลักกี้ แล้วเราก็ตัดเผื่อรอบเลยนะคะ ตัดเผื่อเป็นหนึ่งกระเบียดโดยรอบแล้วก็กลิ้งรอย กลิ้งรอยก็รอบเหมือนกัน กลิ้งรอยแล้วก็กลิ้งตรงกลางไว้ด้วยนะคะ กึ่งกลาง เวลาเราไปเข้าปกมันจะเข้าง่าย ตรงเนี้ย กึ่งกลางนี้ เวลาไปเข้าปกมันจะง่าย ทางร้าน CHANEE wedding ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมาเลยนะคะ เราจะมาเรียนกันด้วยกันนะคะ เวลาต่อกันมันก็จะได้ปกอย่างนี้ ก็จะมีกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ที่ชนกันตรงนี้ หัวท้ายก็เหมือนกัน มันก็จะมีรอยหยักอยู่ วันนี้ตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนขั้นตอนการเย็บนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ